กับอีลอน มัสก์รับปากว่าจะมาลงทุนในประเทศไทย คราวนี้เศรษฐาไม่ได้เจออีลอน มัสก์นะครับ ได้เจอเพียงการประชุมออนไลน์เท่านั้น จับตามองให้ดีฮะ สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ไทยกำลังเริ่มตกลงในขณะที่สงครามนิวเคลียร์ก็กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น ไทยหนีไม่พ้นที่จะได้รับผลกระทบด้วย นี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้มาอยู่กันในสตูดิโอฮะ หลังจากที่ผมกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าก็มาอัดคลิปกันต่อฮะทำงานกันต่อนะฮะหามรุ่งหามค่ำนะฮะเที่ยงคืนยังอัดกันอยู่ เอาละนะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศคราวนี้ก็มีเกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วย เริ่มต้นก็โกงระดับเซียนฮะตำรวจจีนรวบหญิงแสบฮะรับเงินเดือนฟรีจาก 16 บริษัท โดยที่ไม่เคยไปทำงานเลย หญิงชาวจีนคนหนึ่งถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงฐานตำรวจพบว่าเธอสมัครเป็นพนักงานกินเงินเดือนจาก 16 บริษัทพร้อมกัน แต่ไม่เคยเข้าไปทำงานที่ไหนเลยแม้แต่ครั้งเดียว สื่อจีนรายงานว่านะครับ ผู้หญิงนามสมมุติว่ากวานเหยนะครับคนนี้ได้ทำการหลอกลวงบริษัทกว่า 10 แห่ง และรับเงินเดือนฟรีๆมาแล้วอย่างน้อย 3 ปีนะครับโดยไม่เคยเข้าทำงานเลยนะครับรายงานระบุว่าเธอกับสามีซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาสมรู้ร่วมคิดในคดีนี้มีการเก็บข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับผู้ว่าจ้างตำแหน่งงานและวันเวลาที่เริ่มทำงานรวมถึงข้อมูลบัญชีเงินเดือน ในแต่ละบริษัทนะครับอย่างรัดกุมในขณะที่รุกคืบยูเครนทะลุทะลวงฝ่าแนวกั้นของทางฝั่งรัสเซียถล่มกองทัพและไปกองบัญชาการในไครเมียสังหารผบ.เหล่าทัพเรือหลายนาย ยูเครนรายงานสามารถทะลวงฝ่าแนวป้องกันของทางรัสเซียทางตอนใต้ของประเทศจากการเปิดเผยของกองทัพพร้อมระบุว่า ผู้บังคับการระดับสูงของกองทัพเรือรัสเซียหลายนายเป็นหนึ่งในบรรดาผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บในปฏิบัติการยิงขีปนาวุธลูกหนึ่งโจมตีศูนย์บัญชาการต่างๆของกองทัพเรือบนทะเลดำนะครับของมอสโกในไครเมียด้วยนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีเบลารุสถึงขั้นสะดุ้งชื่อตะวันตกเริ่มรำคาญเปิดทางให้พันธมิตรเขี่ยทิ้งเซเลนสกี้ วอชิงตันเปิดทางให้เหล่าพันธมิตรเดินหน้าเทประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนเนื่องจากเขาทำตัวน่ารำคาญมากขึ้นเรื่อยๆคำกล่าวอ้างของอเล็กซานเดอร์ลูคาเซนโกฮะประธานาธิบดีของเบลารุสระหว่างการประชุมของคณะรัฐมนตรีฮะที่มีการแถลงการอย่างเป็นทางการ ในขณะที่ไต้หวันฮะชักหวาดวิตกพบจีนเคลื่อนไหวทางทหารแบบทีๆผิดปกติรอบเกาะ กระทรวงกลาโหมของไต้หวันระบุว่าการเคลื่อนไหวของทางการทหารต่างๆของจีนเริ่มขึ้น นะครับถือว่าเป็นสิ่งผิดปกติ ตามหลังปักกิ่งส่งฝูงบินรบรุกล้ำ รอบเกาะเพิ่มมากขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจฮะโลกระทึกดาวเทียมพบการเคลื่อนไหว จุดทดสอบนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริการัสเซียแล้วก็จีนชี้อาจมีการทดสอบรอบใหม่ตะลึงคนเห็นควันลอยนึกว่าไฟไหม้ที่แลบนิวเคลียร์กลางทะเลทรายรัฐ ไอฮาโด สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าภาพดาวเทียมล่าสุดมีการเปิดเผยการเคลื่อนไหวจุดทดสอบนิวเคลียร์3ชาติ มหาอำนาจสหรัฐอเมริการัสเซียและจีนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่กี่ปีทั้งการสร้างถนนใหม่ ผุดโกดังเก็บนะครับการจราจรหนาตาสหรัฐอเมริกาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มการทดลองทฤษฎีนิวเคลียร์เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยโจไบเดนขณะที่นักวิเคราะห์ชี้จีนเล็งขยาย test site นะครับเพื่อทำการทดลองทางทฤษฎีเช่นกันตะลึงคนเห็นควันลอยนึกว่าไฟไหม้ที่แลบนิวเคลียร์กลางทะเลทรายในรัฐ ไอดาโฮนะครับส่วนรัสเซียสั่งเพิ่มหน่วยนิวเคลียร์ 3,000 นาย ซ้อมเตรียมพร้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดฮะ โลกก็อยู่ยากเลยทีเดียวฮะซาอุดิอาระเบียกล้าวเอาด้วยแน่สงครามนิวเคลียร์นะครับหากอิหร่านมีไว้ในครอบครอง หากอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ <coughs> หากอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในความครอบครองเมื่อนั้นซาอุดิอาระเบียก็จำเป็นก็ทำเช่นแบบเดียวกัน จากคำเตือนของมูฮัมหมัดบินซัลมานมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียระหว่างให้สัมภาษณ์กับ Fox News ซึ่ง บางส่วนบางตอนได้มีการเผยแพร่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่รถอัตโนมัติไร้คนขับ กระจุกตัวบนถนนเท็กซัสนะครับทำชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักเลยทีเดียว สื่อต่างประเทศรายงานคลิปน่าปวดหัว รถอัตโนมัติที่ไร้คนขับมีปัญหาขัดข้องหลายสิบคันกลายเป็นต้นตอของเหตุรถติดบนถนนนะครับหลักสายหนึ่ง ในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาสร้างความเดือดร้อนเดือดดาลแก่ผู้ขับขี่อย่างมาก คลิปวิดีโอจากเมืองออสตินนะครับพบเห็นรถไร้คนขับเชฟโรเลตโบนะครับที่ปฏิบัติการโดยครูซบริษัทรถยนต์ไร้คนขับในเครือ General Motors นะครับกำลังก่อความโกลาหล ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเกิดต้นตอเกิดจากอะไรฮะที่มีรถยนต์อัตโนมัติไร้คนขับนะครับติดแงกอยู่ในเป็นกลุ่มก้อนแต่ทางโฆษก ของบริษัทบ่งชี้ว่าเหตุของปัญหามาจากการจราจรที่พลุกพล่านของคนเดินเท้านะครับขโมยของหนักฮะปรากฏว่าอิสราเอลมึนรถถังสูญหาย ไปจากเขตซ้อมรบโผล่ที่กองขยะ พวกเจ้าที่อิสราเอลกำลังพยายามค้นหาคำตอบว่ารถถังคันหนึ่งซึ่งเป็นยานเกราะหนักแต่ไม่ติดอาวุธถูกขโมยไปจากเขตฝึกในทางทหารได้อย่างไร หลังจากพบเจอมันในสภาพที่โดนทิ้งเอาไว้ในกองขยะแห่งหนึ่ง ในขณะที่ มีการรายงานว่าไฟไหม้มโหฬารข้ามคืนนะโรงงานผลิตลูกกอล์ฟในไต้หวันนะครับส่งแบรนด์ดังทั่วโลกดับพุ่ง10ราย รวมเจ้าที่ดับเพลิงนะปรากฏว่ารวมทั้งหมดมีคนได้รับบาดเจ็บกว่า100คน สำนักข่าว AP กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานตรงกันนะครับว่าพ้นพบ ร่างผู้สูญหาย3รายนะครับที่โรงผลิตลูกกอล์ฟของลอนเทคโนโลยี ใน ผิงตง ซึ่งทำการป้อนให้กับแบรนด์ดังยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับหลังเกิดไฟไหม้มาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตทั้งหมด10คน เจ้าที่ดับเพลิงไต้หวันและผู้รับบาดเจ็บสูงรวม100คนเลยทีเดียวฮะ เป็นที่ฮือฮาฮะสื่อนอกก็รายงานเศรษฐา หลังกลับจาก UN แถลงใหญ่เทสลา Google Microsoft แห่ลงทุนในไทย 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำนักข่าวรอยเตอร์สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเศรษฐาทวีสินแถลงว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาติสหรัฐอเมริกาเทสลา Google และ Microsoft จะพากันมาลงทุนในประเทศไทย 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังบินกลับจากการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติที่นิวยอร์กฮือฮามีโอกาสพูดคุยกับอีลอน มัสก์นะครับผู้บริหารเทสลาทางออนไลน์และโจมี่ ไดมอนด์นะครับ CEO ธนาคารวาณิชธนกิจชื่อดังเจมีมอร์แกนนะครับรอยเตอร์รายงานว่าเศรษฐาทวีสินได้แถลงกับนักข่าวแสดงทัศนะในการสัมภาษณ์ นะครับเศรษฐาซึ่งเคยเป็นอดีตผู้บริหารบริษัทแสนสิริเก่ากล่าวว่าเทสลา Google และ Microsoft จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา รอยเตอร์ชี้ว่าอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย นะครับที่เพิ่งเดินทางจากการประชุมใหญ่สหประชาชาติครั้งแรกไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดตัวเลข 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐว่า เป็นตัวเลขการลงทุนรวมหรือแต่ละบริษัทชื่อดังทั้งหลายจะมาลงทุนด้วยตัวเลข 5,000 ล้านดอลลาร์ สหรัฐนะครับโดยบน Twitter เมื่อ 23 กันยายนเขากล่าวถึง CEO ธนาคาร JP Morgan นะครับเจมี่ไดมอนด์ นะครับว่ามีเพียงสารเพียงอย่างเดียวที่ต้องการกล่าวคือประเทศไทยเปิดกว้าง สำหรับการลงทุนรอยเตอร์รายงานว่าหากว่ามีการลงทุนใหม่จากต่างชาติ จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังอ่อนลงซึ่งเศรษฐกิจไทยคาดว่าจะโตได้ 2.8% ในปีนี้ ต่ำกว่าการประเมินก่อนหน้านี้เนื่องมาจากการส่งออกที่กำลังลดลง เชิงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ตอนนี้นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการเตรียมเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดว่าจับตามองให้ดีฮะทั้งสหรัฐอเมริการัสเซียและจีน มีการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ล่าสุดสหรัฐอเมริกามีการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่องในขณะที่ซาอุดิอาระเบียก็พร้อมจะทำการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ นะครับเพราะว่าอิหร่านนะถ้ามีอาวุธนิวเคลียร์นะครับซาอุดิอาระเบียก็พร้อมที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์เช่นกัน ตอนนี้สงครามเกิดขึ้นในส่วนของยูเครนอย่างไรก็ตามมีแนวโน้มค่อนข้างจะสูงฮะว่าฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเท นะครับเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเป็นสำคัญ นะครับขณะเดียวกันสงครามที่กำลังบานปลายฮะ คราวนี้ยูเครนเข้าทำการโจมตีไครเมียซึ่งเป็นเขตแดนของทางฝั่งรัสเซียนั่นหมายความว่าย่อมจะมีการตอบโต้ครั้งใหญ่ เกิดขึ้นในยูเครนและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ รัสเซียใช้การโจมตีด้วยนิวเคลียร์นั่นหมายถึงจุดสิ้นสุดของสงครามจะเกิดขึ้นในทันที สิ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็น JP Morgan ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น Tesla ที่เศรษฐาทวีสินยืนยันนะฮะว่าจะมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับซึ่งตอนนี้ GDP ของประเทศไทยกำลังตกลงอย่างต่อเนื่องเรื่องของการส่งออกนะครับมีคนบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจของไทยจะดี นะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแต่จนถึงขณะนี้แนวโน้มนะครับการส่งออกของไทยตกอย่างต่อเนื่องGDP จะอยู่ที่ประมาณ 2.8 จากเดิมอยู่ที่ 4.5 ตอนนี้กำลังตกลงการลงทุนที่จะเกิดขึ้นของบริษัทของสหรัฐอเมริกาในการประชุม UN นะครับของทางเศรษฐาทวีสินจนถึงขณะนี้ก็ยังคงไม่เกิดขึ้นยังคงเป็นความหวังนะฮะแต่เขาก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าบริษัทใดจะลงทุนเท่าไหร่ ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็เคยเจอกับลีออนมาสรับปากว่าจะมาลงทุนในประเทศไทยคราวนี้เศรษฐาไม่ได้เจออีลอนมัสนะครับ ได้เจอเพียง การประชุมออนไลน์เท่านั้นจับตามองให้ดีฮะสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ไทยกำลังเริ่มตกลงในขณะที่สงครามนิวเคลียร์ก็กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นไทยหนีไม่พ้นที่จะได้รับผลกระทบด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่า ฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล